สวัสดีครับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ ในช่วงของเช้าวันศุกร์นี้ NBA ก็จะกลับมาจาก All Star Break กันแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ แข่งทั้งหมด 9 คู่ ผมมองไปที่เกม 7:10 น.นะครับ เป็นการแข่งระหว่าง Detroit Pistons ที่จะไปเยือน ออร์แลนโด แมจิก โดยฟอร์มที่ผ่านมาของ Pistons นั้นสู้แต้มต่อชนะ 25 แพ้ไป 31 และออกเจ้า 3 หนนะครับ ฟอร์มล่าสุดตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนู่นแหละครับ พวกเขานั้นไปแพ้บอสตันเซลติก 109-127 ก็เจ๊งแต้มไปที่บวก 12 ตอนนี้ไม่มีปัญหาตัวสำคัญที่บาดเจ็บนะครับ แล้วพิสตันเนี่ยชอบแข่งวันศุกร์ตามเวลาบ้านเราทีเดียว กินแต้มมา 7 จาก 8 ครั้ง แล้วนอกจากนี้เวลาที่พวกเขาไปเยือนคู่แข่งที่ผลงานในบ้านเนี่ยแย่กว่า 50% อย่างแมจิกเนี่ยเล่นในบ้านเพียงแค่ 48.3% นะครับ พิสตันเนี่ยจะกินใส่ทีมพวกนี้ได้ 7 จาก 10 หนเลย แล้วเวลาที่พวกเขาพักมาเกิน 3 วันนะครับ แล้วก็ลงแข่ง 8 เกมที่ผ่านมาเนี่ย สกอร์รวมมันจะออกสูงไป 5 ครั้งนะครับ ขณะที่ ออร์แลนโด แมจิก เป็นหนึ่งในทีมที่สู้แต้มต่อได้ดีมากที่สุดของ NBA นะครับ ซีซั่นนี้ชนะไป 33 แพ้ไป 25 แล้วก็ออกเจ้าไปหนหนึ่ง โดยฟอร์มล่าสุดนั้นก็สัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกัน ไปแพ้แรปเตอร์นะครับ 115-125 เจ๊งแต้มที่บวก 7.5 นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับตัวสำคัญที่บาดเจ็บเลย พวกเขาไม่ค่อยชอบเล่นในวันศุกร์เหมือนกันนะครับ แพ้มา 7 จาก 9 ครั้งเลยนะครับ เมื่อรวมแต้มต่อ แต่ฟอร์มโดยรวม 35 นัดเนี่ยจะกินแต้มไปถึง 24 เกมนะครับ ในฤดูกาลนี้ แมจิกเนี่ยยังไม่ค่อยชอบเจอทีมที่หมูๆด้วยนะ เวลาทีมที่คู่แข่งของพวกเขาเนี่ยชนะไม่ถึง 40% เนี่ย อย่างเช่นพิสตันเนี่ยชนะเพียงแค่ 25.4% นะครับ ปรากฏว่าแมจิกจะเจ๊งแต้มไป 10 จาก 14 ครั้ง แล้วเวลาพวกเขาแข่งมา 6 เกมที่ผ่านมา สกอร์รวมออกต่ำไป 5 นะครับ คู่นี้เจอกัน 6 นัดล่าสุดนี่ปรากฏว่าพิสตันกินแต้มได้ไปถึง 5 นัดเลย นั่นก็คือแนวโน้มที่ผ่านมานะครับ มาถึงในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของฟอร์มในฤดูกาลนี้ด้วยละกัน คือดีทรอยต์เนี่ยเอาชนะออร์แลนโดมาแล้วนะครับ 2 เกมก่อนหน้า และก็รวมทั้งซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็เป็น 3 เกมเข้าไปแล้ว แต่ฟอร์มขนาดนี้ก็ต้องบอกว่ามันดูสวนทางกันนะครับ เพราะดีทรอยต์นั้นกำลังตุปัดตุเป๋เลยครับ ตอนนี้เป็นบ๊วยของฝั่งตะวันออกแพ้มา 5 จาก 6 นัดแล้วครับ ก็มองถึงซีซั่นหน้าแหละขณะที่ออร์แลนโดเองชนะมา 3 เกมติด ก่อนจะไปสะดุดแพ้โตรอนโต ทำไปทำมาเนี่ยห่างจากพื้นที่เพลย์อินนะครับ อยู่เพียงแค่ 4 เกมแค่นั้นเอง แล้วก็จากในที่ไม่คาดหวังอะไรเนี่ยตอนนี้ออร์แลนโดทำไปทำมานั้นแค่ play-in ก็จะต้องถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เป็นโบนัสของพวกเขาแล้ว แล้วก็วงในของพิสตันไม่ค่อยดีนะครับอาจจะโดนพาโลแบงเคโรนั้นทะลวงใส่ได้ แล้วนอกจากนี้จากการที่เคยไปแพ้มา 2 เกมเนี่ยมันก็คงทำให้แมจิกนั้นพยายามที่จะเติมความเข้มข้นเข้าไปในเกมนี้ก็น่าจะชนะได้อย่าง ขาดพอสมควรนะครับสำหรับความเห็นในบาสคู่ของเช้าวันศุกร์ส่วนอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยผมมองว่าแรปเตอร์นะครับมีโอกาสที่จะเอาชนะเพลิแกนได้แบบเด็ดขาดอีกเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือความคิดเห็นในเรื่องของบาสเกตบอลสำหรับเช้าวันศุกร์นี้ครับ